ครับพี่
กูกำลังเปิดวิทยุพอดี
ครับพี่ มาไงพี่ ขับรถอะไรมาพี่วันนี้
มอไซค์ ดันทุกเหตุ
ครับสวัสดีครับพี่ รถอยู่ไหนพี่รถมอเตอร์ไซค์ผม โอ้ปลา ครับผมเป็นอุบัติเหตุรถ กระบะนะครับชนกับ รถจักรยานยนต์นะครับ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับเพศหญิงบริเวณ เซ็นเตอร์นะครับ ตรงข้ามโลตัสนครพนมนะครับ นี่เป็นรถจักรยานจักรยานยนต์ที่เกิดเหตุนะครับถ้าเป็นญาติท่านใดนะครับฝาก แชร์ด้วยนะครับตามหาญาตินะครับ ผู้เสียชีวิตเป็นเพศหญิงนะครับ ยังไม่ทราบชื่อนะครับ สวัสดีครับพี่ อยู่ไหนครับ อ๋อพี่ทำงานมาครับ
ทำงานอยู่ลูกค้าเต็มร้านอยู่
ครับผมเป็นอุบัติเหตุนะครับ รถ กระบะชนกับรถจักรยานยนต์นะครับ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายณที่เกิดเหตุนะครับ เป็นเพศหญิงนะครับ
กับรถจักรยานยนต์ นะครับ
กระเป๋าสะพายนะ ใจที่ว่านะก็รถเนี่ยได้ ได้ครับแบบนะ ถ้าญาติเขาส่ง ใช่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ไปดูก็ช่วยญาติบอกญาตินะครับมาดูศพนะครับก็ช่วยชาติช่วยด้วยกันนะ ขอบคุณนะครับที่ช่วยแชร์ด้วยกันหนึ่งพันสี่ร้อยท่านนะครับ หนุ่มสืบวันนี้ มาสืบใกล้เมืองนะหนุ่มสืบนะวันนี้นะเมื่อคืนไปที่บ้านอะไร
ครับสวัสดี ครับผม ครับ บ้านหนองยาตำบลคำเตยครับ
ละหนองยานะรถจักรยานยนต์สมัครใจลงเองนะ
เป็น ลงเองครับ ครับผม
นี่เป็น กระเป๋านะครับเดี๋ยวแอดมินจะช่วยเป็นพยานให้หนุ่มนกนะว่ามีทรัพย์สินอะไรเดี๋ยวดูบัตรประชาชนอะไรนะ
มีมีญาติอยู่ใช่ไหม มีบัตรอยู่ปะ
เกียดนะ
บ้านอยู่ไหน
ดูนี่ ตลาดปอเป็ดทาง บขส นี่เพิ่นว่า จักอัน คนนอกก็บ่รู้เรื่อง
ตรงนี้นำเสนอโดยตัวดาวนะครับ
โฆษณาเลยเก็บโฆษณา
ครับผู้เสียชีวิตเป็นเพศหญิงนะครับ อายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะครับ
มาหลากหลายนะ ร้อยนะมีโปรโมชั่นนะ รถนะ นี่นะครับนอกจากนี้ยังมีกระถางหน้าเซรีนะ ที่นี่มีปลาเผาที่ละหนึ่งร้อยนะเมี่ยงปลาเผานะเบอร์โทรล่ะ
มอไซค์เด้ มอไซค์เด้
หลับแล้ว
ว่าจะให้ไปตามอนุญาตแกนี่นะ เขาบอกว่าตรงตลาด
มีรถนะ
ซอยปิด
ก็เป็นการ
ทางไปบขส
โฆษณาช่วงการเวลานะครับ
แกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ขอบัตร
บ้านแกน่ะจะอยู่ซ้ายมือ
ช่วงรอ
ตึกใหญ่ เออไม่ใช่ญาติแต่เหมือนเป็น แกไปเช่าอันหอหอเขาอยู่น่ะ เพราะว่าติดต่อญาติน่ะไม่ได้
นะครับ
ค่ะ
ก็
โทรหาหนูก็บ่
จะให้ไปดู
ครับผมเป็นอุบัติเหตุนะครับ
โทรหา
รถ
อันตัวเราก็บ่รับ
จักรยานยนต์นะครับ
นั่นแล้วไป
ชนกับรถกระบะนะครับ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ เพศหญิง บริเวณ ยูเทิร์นหน้าโลตัสนครพนมนะครับ
เขาแต่ว่าชื่อ
หน้ามิสินเซ็นเตอร์กรุ๊ปนะครับ
นาวาร่านะ
ฝั่งขาเข้าเมืองนครพนมนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไป แลนด์มาร์คพญาศรีสัตตนคราชนะครับ
ก็ คนประมาณห้าสิบ รถ ญาติ คนนี้รถไฟก็ทำงานนะ ว่าไป อะไร ว่า กระบะนิสสันนาวาร่า ทะเบียนบอใบไม้สี่เจ็ดหกหกนครพนม ก็สภาพพังยับเยิน ไม่ถ่ายไปแล้ว พี ซี หนึ่งพันสี่สิบเจ็ดท่านนะครับสำหรับศพป้าเอียดอยู่ซ้ายมือนะแอดมินก็ไม่สามารถให้ดูศพได้นะครับเพราะว่า ต้อง อ่าให้เกียรติผู้เสียชีวิตนะ อีกอย่างผู้เสียชีวิตก็เป็นหญิงชราด้วยนะครับก็น่าสงสารถ้าผู้ใดเป็นญาติก็ มาที่เกิดเหตุสำหรับ
อายุเท่าไหร่นะครับพี่
อายุประมาณห้าสิบกว่าปีห้าสิบห้าถึงหกสิบปีนะป้าเอียดนะ
ชื่อเอียดครับป้าเอียด
ที่เอียดชื่อเล่นชื่อเอียดนะ
อ๋อ
บ้านแกอยู่ข้างซอยนะนะครับท่านผู้ชมแจ้งมาเสียใจกับครอบครัวคุณป้าด้วยค่ะบ้านอยู่ใกล้กับบขสนะครับ บ้านป้าอยู่ทางออกไปบขสเลยร้านนวดคนตาบอดโชคชัยเก่าออกไปซ้ายมือหลังแรกเลยนะครับอ่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังไปตามอยู่นะครับ นี่เป็นสภาพร่องรอย รถกระบะ แคบนะครับ ก็ก็ นิสสันนาวาร่า ก็ ทราบรายนี้สันนิษฐานว่าคุณป้า
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต
น่าจะออกมาจากห้าง
จบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
เอสโกโลตัส